ดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ร้านยำน็อตโตะ ยำปากบาน จันทบุรี คนเยอะนะ ทุกคนคือแบบคนเยอะมาก ตอนนี้ไม่มีโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารสั่งไว้ก่อน เวลาโต๊ะมาเดี๋ยวเราเรียก อาหารราคาไม่แพงมากนะคะ หมดแล้วค่ะ
ปลาร้านะคะ ไข่กุ้งไม่มีใช่ป่ะ วันนี้จ้า แล้วก็ นางรมปลาร้า นางรมตัวใหญ่มากโอ้เดี๋ยวขอนางรม เอามาแล้ว สวัสดีค่ะ วันเดียวกันนะนะ ใช่ รอบแล้ว เอาผักวางเลยลูก อันนี้ยำจัดหนักนะคะ ประกอบมาเลยลูก สุกแบบอันนี้สุกแบบกลางๆ ใช่ แล้วก็วุ้นเส้นไข่เค็ม
มันไม่ทันไง
แล้วทุ่มหนึ่งเขาคิดเพิ่มไหมของฟรี
คิดตามชั่วโมงชั่วโมงละเท่าไหร่60 50
ชั่วโมงละ100ในสัญญา
59 บาท
เอาในสัญญามันเขียน100เธอ
โอ้ หอยแครงสะอาดยิ่งกว่าลีสิ
ก็เดี๋ยวตอนนี้อยู่ยำน็อตโตะใช่ไหม
ว้าว
นี่กลับจากร้านเขาก่อนแล้วก็
คือของสดมากนะ เสียงไม่มีเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ลืมเลยเดี๋ยวลืม ดี๋ยวไปจ่ายให้เดี๋ยวแวะเซเว่นด้วยเดี๋ยวแวะให้เดี๋ยวแวะให้ เดี๋ยวถ้า
โอ้โห
บ่าย 3ถ้าหนูยังไม่ส่งให้เช็คให้แม่โทรมาอีกทีนะ ไม่ลืม เออ 25
อร่อยมาก
ได้ โอเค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 
ทุกคน
ได้
หอยนางรม ตัวใหญ่มากโอ้โหมาไม่หยุดเลย อร่อยมาก
มือนี้ไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ปลาร้าหรือว่าไม่เผ็ดแล้วปลาร้า
ไม่เป็นไรก็ไม่ปลาร้า อันนี้ยำปูนะคะ
ไม่เผ็ด
สด
มึงเอาไปพากย์เสียง
โหลเสียงซ้ำเหรอ
ทุกคนค่ะอาหารที่เราสั่งมาวันนั้นนะคะค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะมากจริงๆนะคะแล้วก็มีแบบใส่ปลาร้าแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้านะคะสามารถติ๊กในใบเมนูได้เลยนะคะส่วนไก่ทอดตรงนี้นะคะซื้อที่ร้านข้างๆได้เลยค่ะไก่ทอดอร่อยมากนะคะอันนี้จะเป็นหมูกรอบนะคะยำหมูกรอบน่าอีทมากเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นยำแมงดานะคะไข่แมงดาค่ะทุกคนอร่อยนะอันเนี้ยค่ะอันนี้ก็ยำกั้งนะคะทุกคนค่ะ แล้วอาหารของเราคือมาไม่หยุดเลยค่ะทุกคน น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ มีพวกต้มแซ่บนะคะ เท้าไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสั่งมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ แล้วก็รสชาติใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรพิเศษกว่าอะไรนะ เหมือนน้ำยำจะเป็นตัวเดียวกันด้วยค่ะทุกคนค่ะ
กี่วัน กลางเด็กอันนี้บอกเขาเผ็ดปลาร้า
ปากเป็ด
ปากเป็ดปากเป็ด
ปากเป็ด
ปากเป็ด เอายปากเป็ดร้อนอร่อยดี
อยากกินปากหมา
เออได้เลย กินเป็ดมาแล้ว
ยำปะฝั่งนั้นอ่ะ
อืมไก่อร่อย
อืม
ไม่เห็นเค็มเลยออนไม่เห็นเค็มเลย
ตอนนี้ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่ก็ไม่เผ็ด เหมือนกลิ่นมันดี
บายกินไก่หมดแล้วแล้วเนี่ย
โอ้ยพรุ่งนี้ต่อเลย ทางอีกยาวไกล
ทุกคน เรียบร้อยค่ะ อาหารที่เรากินทั้งหมด ราคา 1,665 บาท อิ่มแล้วค่ะทุกคนเรียบร้อยหมด 6 คน
ทุกคนค่ะวันนั้นแตงโมเสียงไม่มีเลยจ้ายังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะร้านยำน็อตโตะนะคะหรือยำปากบานนั่นเองค่ะอยู่จังหวัดจันทบุรีนะคะลองแวะมาทานแวะมาชิมได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แตงโมด้วยนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ